จาก nec billionair สวัสดีผู้ประกอบการทุกท่านและผู้เข้าร่วมสังเกตการณ์ในวันนี้ทุกคน สิ่งแรกเลยที่เราจะให้ท่านกลับไปก็คือได้เพื่อนใหม่ หรือได้connection เพิ่มเติม อันดับต่อมาก็คือท่านจะได้ที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เกิดขึ้นเพิ่มเติมทั้งสิ้น และสุดท้ายท่านจะได้โอกาสทางด้านธุรกิจกลับไป หรือแม้กระทั่งต่อยอดเป็นคู่ค้าทางด้านธุรกิจ ผูกต่อเนื่องกันแบบยาวๆเลยก็มี สิ่งที่สำคัญคือในที่ประชุมแห่งนี้ ทุกคนต่างเป็นผู้ประกอบการที่มีอำนาจในการตัดสินใจ เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจทั้งสิ้น เราเองมีความรู้มีความสามารถที่แตกต่างกันไป และเมื่อเรามารวมตัวกันอยู่ณที่ประชุมแห่งนี้ เราจะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ให้กับ SME ไทย ให้ประสบความสำเร็จในแนวทางและทิศทางที่ดีต่อไป สิ่งที่สำคัญที่เราจะประสบความสำเร็จได้ เราจำเป็นจะต้องมีวินัยในการประกอบการอย่างเหมาะสม และอย่างเป็นมืออาชีพนั่นเอง ทุกคนที่มาปรากฏตัวในวันนี้ อาจจะเป็นไปด้วยแรงจูงใจอะไรบางอย่าง แต่แรงจูงใจที่เกิดขึ้นในที่นี้เป็นเพียงแค่ 1%เท่านั้นเองที่จะทำให้คุณทุกคนไปสู่ความสำเร็จ แต่ส่วนที่เหลือจะประสบความสำเร็จได้อีก 99% เราจะต้องลงมือทำอย่างมั่นคงและตั้งใจจริงอย่างแน่วแน่ด้วย เราจึงจะประสบความสำเร็จ แรงจูงใจที่เกิดขึ้นอาจจะหายไปกับเวลาหรือกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีความตั้งใจจริง และตั้งมั่นอย่างมั่นคง ความสำเร็จเราก็คงจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และที่สำคัญเลย เราจะบรรลุเป้าหมายได้ เราเองจำเป็นจะต้องมีวินัยที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ดี และวินัยเนี่ยเป็นกุญแจอันสำคัญที่จะทำให้เราเองเนี่ยไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จ ความมั่นคงและมั่งคั่ง ในทางด้านสุขภาพ ในทางด้านความภาคภูมิใจ แล้วก็ในทางด้านเห็นคุณค่าในตัวเราเอง สิ่งเนี้ยครับ BNI ให้เครื่องมือ 2 เครื่องมือใหญ่ ๆ เลย อันดับแรกก็คือ referral referral ก็คือให้โอกาสทางด้านธุรกิจกับเพื่อน เมื่อเพื่อนร้องขอโอกาสทางด้านธุรกิจอะไร เราดูสิครับว่าสิ่งที่เราอยู่ใกล้ ๆ หรือคนข้างนอกที่เขาต้องการ ต้องการเดียวกับสิ่งที่เพื่อนในที่ประชุมนี้ประกาศหรือเปล่า ถ้าเขาต้องการตรงกัน เราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงโอกาสทางด้านธุรกิจ ให้เขาเจอกัน แล้วก็สร้างผลลัพธ์ทางด้านธุรกิจต่อไป และอันดับต่อมาก็คือ one to one เราจะต้องเรียนรู้ธุรกิจเชิงลึกของเพื่อน ให้ได้ว่าเพื่อนเราสามารถทำอะไรได้บ้าง มีศักยภาพอย่างไร เพื่อที่เราเองเนี่ยจะได้เชื่อมโยงโอกาสทางด้านธุรกิจให้กับเพื่อนอย่างไม่เสียเวลาและเกิดประสิทธิภาพที่ดี และเนี่ยครับคือเครื่องมือกุญแจ 2 ดอกที่สำคัญที่วันนี้ nec billionair จะมามอบให้ท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมประชุมกันวันนี้ ขอให้ทุกท่านได้สิ่งที่ท่านต้องการกลับไปจาก nec billionaire สวัสดีครับ